ก็สวัสดีครับสมาชิกเทวดาบอกก็ อีก2วันแล้วนะครับลอตเตอรี่ก็จะทำการออก ทุกรางวัลนะครับ ก็วันนี้ผมจะมาในฐานะกีตาร์อย่างรู้ร้องเพลงหวยก็ออกครบบนล่างนะครับ ก่อนจะไปร้องเพลงนะครับผมก็จะมีรหัสให้นะครับ อันนี้นะครับ มีไข่ไก่นะครับอยู่จานเล็กนะจานเล็กนะจานเล็ก คิดเอานะครับไข่ก็2ใบไข่ไก่นะครับไข่ไก่2ใบแล้วก็จานเล็กนะอันนี้คือ ท่านใดตีเป็นก็ง่ายนะครับเนี่ยแล้วก็เหมือนกันนะเนี่ย ไข่ก็เหมือนกันนะครับ ชามเล็กก็เหมือนกันนะน้อยกว่าเดิมอีกนะคราวแล้วจานน้อยหนึ่งยังมานะอันนี้ก็จานน้อยกว่าเดิมอีก <laughs> จานน้อยหรือชามน้อยนะเนี่ยแล้วก็ใส่ไก่นะ สองใบหรือ2ลูกหรือ2ฟองก็แล้วแต่จะเรียกนะครับอันนี้รหัสที่1นะครับ รหัสนี้ ได้ทั้งบนทั้งล่างนะครับนะได้ทั้งบนทั้งล่างนะเนี่ย แล้วก็นมนะครับ เนี่ยนม นะ วันนี้ผมดื่มนมเนาะแต่ว่านมเนี่ยเป็นรหัสเลขล่างนะครับนะ ค่อยว่ากันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปร้องเพลงแล้วผมจะมาบอกครบล่างนะครับ5ตัว แล้วก็ครบบน5ตัวนะแล้วก็จะชี้แจงได้ว่า5ตัวครบบนนี่มีดอกจันให้ นะกับวงกลมให้อย่างละ4ตัวก็แปลว่าท่านไปตัดออกอย่างละตัวก็จะได้3ตัวนะครับ ที่ผมไม่เน้นมากเพราะว่าผมกลัวอั้นนะครับผมกลัวว่า เกิดคนที่ไม่ได้เป็นสมาชิกเข้ามาฟังผมร้องเพลงครับ ก็จะขยายกันไปนะครับแล้วก็เกิดซื้อไม่ได้นะไม่มีอะไรหรอกนะครับ ถ้ามันมีบนดินเหมือนก่อนผมไม่ว่าเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวก็จะไปร้องเพลงนะครับ เพลงแรกเนี่ยจะร้องเพลงสัญลักษณ์นะสัญลักษณ์ของ หวยที่ไม่ออกไกลตัวเก่านะครับ พอไม่ไกลมาก นะ1หรือ2แต้มนะครับหรืออาจจะแต้มเท่ากันนะครับ งวดนี้แต้มอาจจะหามคือเท่ากันใช่ไหมมันสองฝั่งเนาะ แล้วก็ออกเหมือนกันอย่างเงี้ย ชี้กับชี้อย่างเงี้ยครับ นะ ลองมาเล่นดูเดินเพนดูนะครับเดินเพนดู เดือนเพ็ญ สวยเย็นเห็นอาราม หน้าผาแจ่มนวลดูงาม เย็นชื่นน้อยามเมื่อลมพัดมา แสงจันทร์นวลชวนใจข้า คิดถึงถิ่นที่จากมา คิดของท้องนาบ้านเรือนที่เคยหนาว เลไร ร้องดังฟังว่า เสียงที่เจ้าคร่ำครวญหา ลมเอ่ยช่วยพา กระซิบข้างกาย ข้า ยังคอยอยู่ไม่นาย ไม่เลือนห่างจากคลื่นคลายคิดถึงไม่ไหวเมื่อเราจากมา ก็เดือนเพ็ญนะ สัญลักษณ์ของการกลับบ้านเก่านะครับก็หมายความว่าหวยไม่ไกลตัวเก่านะครับ1 ถึง 2 แต้มนะครับ เมื่อคืนผมนิมิตแปลกๆนะแปลกๆเลยนะเมื่อคืนผมนิมิตว่า ผมขี่มอเตอร์ไซค์ตัวเองนะครับ แล้ว มอเตอร์ไซค์มันหันหัวขึ้นข้างบนนะครับ หัวขึ้นฟ้านะผมก็หันหัวลงข้างล่างนะครับก็แปลกนะ แล้วก็ไปที่ หน้าบ้านป้านะครับซึ่งเมื่อแล้วเรียกบ้านป้าออก ข้างบนนะครับเรียกบ้านป้าผมก็651นะครับ ก็ออกอยู่ใน3ตัวนั่นแหละนะครับแล้วก็เมื่อแล้วมันใกล้เคียงกับ เลขที่บ้านเต่างอยผมก็คือ215 216นะครับวันนี้ผมฝันไป คือมอไซค์ผมวันนี้ผมก็เอาไปซ่อมนะครับ ยางรั่วนะครับส่วนมากถ้ายางรั่วนะจะมีศูนย์นะ จะมีศูนย์ผมเลยเอาไข่ไก่มาเนี่ยนะครับไข่ไก่มาใช่ไหม เวลารถผมยางรั่วทีไรมีศูนย์นะครับ นะ แล้วงวดที่แล้วรู้ไหมครับราคาซ่อม ผมบอกคนซ่อมราคาซ่อมมัน681 80 บาทผมบอกว่าซื้อไปซื้อเลย681ผมลืมมาบอกพวกท่านนะครับผมคิดว่ามันจะออกแต่81นะ เดี๋ยวก็ไม่ก็6หรือไม่ใช่ว่าจะมา3ตัวด้วยกันนะครับ ทีนี้ก็มาดูนะครับมาดูครบล่างนะครบล่างนะครับ ครบล่างนะครบล่างแล้ว นะ ครบล่างนี้ก็จะได้นะครับเหลือ5ตัวนะครับเพราะว่า 0 0 3 4 8 9นะครับ ดับนะครับผมก็เลยเหลือให้ท่านแค่นี้นะครับก็คือ นะครับ6 7 2 5 1นะครับก็หมายความว่า เดี๋ยวคืนนี้ผมจะให้ลูกชายเอาตัวที่ไม่มีออกนะครับคืนนี้นะ คืนนี้ผมจะให้มังกรลูกชายนะครับเลือกตัวที่ไม่ออกให้นะครับก็จะเหลือ4ตัวนะพรุ่งนี้ก็จะอัดคลิปนะครับแต่วันนี้ผมให้5ตัวอยู่นะครับเนี่ย นะ ซึ่ง ผมยังไม่กล้าดับ2เพราะว่าในสูตรผมเด่นไอ้ที่ถอดรหัส ทุกงวด มันได้6กับ2นะครับคือคนอื่นเขาดับกันแต่ของเราไม่ดับนะเมื่อคราวแล้วเขาดับ1กับ4แหละนะของเราได้1กับ4นะครับของเรามันจะไม่เหมือนคนอื่นสูตรเรามันเหมือนกัน มันไม่เหมือนใครอื่นตรงนี้แหละนะครับสูตรเรามันบังคับนะแค่ตัวล็อกมันบังคับนะได้2กับ6นะครับ แปลกไหม นี่ ในคนอื่นเขาดับ6เขาดับ2กันนะบางเจ้านะแต่ว่าของเราเนี่ย ของเราได้เด่น6กับ2นะ ผมเลยไม่กล้าทิ้งตัวเก่านะครับ ก็คือนะครับแต่ว่า พรุ่งนี้ผมจะมีสูตรตัดให้นะครับผมจะนำมา บอกละเอียดนะครับเพราะว่าผมจะเริ่มสอนพวกท่านนะครับกับคนที่เข้ามาใหม่นะแต่ที่ผมร้องเพลงก็อยากให้คนที่เข้ามาร้องเพลงแล้วได้โชคกันนะคือฟังเสียงผมแล้วมันอาถรรพ์นะครับ มันมหัศจรรย์นะผมร้องเพลงบอกไปฝนจะตกภายใน 1-4 วันแล้วรู้ไหมครับที่หนองคายตกมาทุกวันมันเพิ่งหยุดไปตอน 8 โมงนะครับผมขอให้หยุดตอนเที่ยงนะครับเพราะว่า ทำแซนด์วิชขายด้วยนะครับแล้วก็ทำปลาร้าบอง นะส่งผมไม่ได้แค่ อัดคลิปหวยนะครับผมมีความสามารถอื่นทั้งนั้นมีความสามารถอื่นเยอะแยะเลยนะที่ยังไม่ได้ทำนะครับให้โลกประจักษ์นะครับ โดยเฉพาะ พลังงานที่จะนำมาบอกเกี่ยวกับการทำโมเดลนะครับรถ 12 เกียร์นะครับ แล้วก็ใช้พลังงานธุรกิจไฮโดรเจนก็คือนำพลังงานจากอากาศนะ มาแทนน้ำมัน ให้ผมมีครบก่อนนะผมจะขยายองค์ความรู้ตัวนี้แล้วก็ให้ลูกหลานนะนำไปใช้แล้วก็ไม่ต้องไปพึ่งเคมีนะหรือว่าศาสตร์ของฝรั่งมากนะเพราะว่าคนไทยเราเจ๋งมา ตั้งแต่ร.5 แล้วนะครับ อ่ะทีนี้ก็เป็นเพลงต่อไปนะครับคือสัญลักษณ์เมื่อกี้ยังอัศนีไม่เต็มที่เพราะว่ายังมีน้าแอดอยู่นะ ผมร้องเพลงน้าแอดเนี่ยนะครับ อย่างน้อย9ก็มาหลักร้อยนะครับ9นะ9เนี่ยยังมาหลักร้อยได้นะครับคราวแล้วผมร้องเพลงพี่โป่ง8ยังมาหลักร้อยเห็นไหมครับเมื่อที่แล้วเนาะ เดี๋ยวคราวนี้ผมจะร้องเพลง พี่ป้อมอัศนีแล้วกันเป็นสัญลักษณ์ของหวยที่จะออกอะไรไหมครับ1เบิ้ล2ห่างกัน1 ถึง 2แต้มนะครับแต้มนะ3ก็คือออกหามนะถ้าผมลองพี่ป้อมเนี่ยเลขจะออกแบบนี้นะครับ อ่ะเอาแบบตีคอร์ดให้จริงผมทะลุเลยหมดแหละแต่มันเล่นชิ้นเดียวนะครับไม่สามารถทำได้นะครับได้เอฟเฟกต์อะไรผมไม่ได้เตรียมผมเล่นแบบกีตาร์เปล่าๆนะครับ ท่านไปดูนะครับว่าเพลงนี้ ออกพ.ศ.ไหนด้วยนะครับ20 กว่าๆเนี่ย ไม่มีใครคนใดหัวใจดวงใด ไม่มีความหมาย สิ่งที่มุ่งหมายว่าดี คนเอ่ยคนเอ่ยคน ก็แบ่งกันไว้มั่ง ใจเหมือนกันและคนรู้ใจ ไม่แตกต่างกัน จะมีใครคนใดหรือใจดวงใด อยากพ่ายอยากแพ้ ใครอยากอ่อนแอเรื่องราว ใครต่างคนต่างใจ ก็ต่างมุ่งหมายมั่น คนเหมือนกันและหน้าฟ้าดินดิ้นรนหาความ น้ำเอ่ยน้ำใจ ของใคร ให้มา เหมือนกันพึ่งพา ภาษา ความเข้าใจ ก็จบลงไปครับ น้ำเหมือนน้ำใจถ้าผมร้องเพลงอัศนีนะครับเลขจะห่างกัน1 หรือ 2 แต้มนะครับไม่เกินนี้นะครับ แต่จะเบอร์ล่างรู้นะแล้วก็ถ้าไม่ใช่งั้นก็จะออก หามหามนะหาม นะ แล้วก็ผมร้องเพลงเดือนเพ็ญไปก็จะออกตัวเก่านะครับตัวเก่าที่มี7แล้วกันนะครับที่มี7นะ เดี๋ยวก่อนจากกันถ้าผมร้องเพลงคุณเสกก็ ชัวร์เลยนะครับ ส่วนท่านใดที่เข้ามาดูผมร้องเพลงแล้วแปลกใจว่าผมร้องเพลงทำไม ถึงรู้หลักไม่ออกนะ เพอๆมากกว่าพวกคำนวณด้วยนะ เนี่ยนะครับผมมีหนังสือสูตร นะครับเนี่ย อันนี้เป็นสูตร3ตัวตรงโต๊ดนะครับ เดี๋ยวหลังหวยออกได้ส่งไปให้หลายคนอยู่ งวดนี้ก็ส่งไปให้หลายท่านอยู่นะครับซึ่งงวดนี้ อันนี้มันก็จะเป็นสูตรตรงโต๊ดนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะมาถอด อีกทีหนึ่งนะครับเอาละเอียดนะพรุ่งนี้เอาแบบละเอียดนะเพราะว่าหวยจะออกอีกไม่กี่วันนะครับ ส่วนนะครับส่วนครบบนนะครับครบบนสูตรที่2นะครับสูตรที่2นะ นี่ นะ ก็จะได้นะครับ634920นะครับ ทีนี้ท่านดูนะครับ ผมทำสามเหลี่ยมเอาไว้กับขีดถูกนะครับ ไอตัวที่ผมทำเอาไว้ไอ สี่เหลี่ยมนะคือมาด้วยกันนะท่านดูนะ ไอ้ผมทำสี่เหลี่ยมเอาไว้คือมาด้วยกันนะอันที่หนึ่ง อันที่สองผมขีดถูกนะเครื่องหมายถูกนะครับ อันที่สามผมทำดอกจันนะท่านดูนะครับผมจะแยกโซนไว้ให้อยู่นะ เนี่ยถ้าเกิดผมร้องเพลงผมจะบอกจัดแจ้งๆอยู่นะครับนี่ท่านก็ดูเอานะครับเนี่ย ซึ่งถ้าออกแบบนี้นะครับ <laughs> ถ้าออก ในไอ้6กลุ่มนี้ให้6ชุดนี้นะครับ6ตัวนี้นะครับ พวกที่ให้หลักสวยๆนะครับพวก หลัก7หลัก8หลัก9มีหนาวนะครับ เพราะว่า ไอ้พวกที่เลขสูงไม่ ดันไม่มาเนี่ยนะครับออกแต่เลขต่ำเนี่ยนะครับเนี่ย ซึ่งเลขต่ำก็จะมีวันเกิด มันจะออกวันเกิดลูกชายผมนะครับซึ่งสมาชิกที่ผมเน้นให้บอกทางไลน์แล้วนะครับวันเกิดแล้วก็ปี เกิดลูกชายผมก็บอกแล้วนะครับปีเกิดแล้วก็ ปีน้องสาว ที่ตายไปนะครับแล้วก็ วันเกิดน้องชายก็ตรงกับ วันเดียวกับลูกชายแหละนะครับ แล้วก็ แต่ว่านะครับอันนี้คือเป็นกลุ่มรองนะครับยังไม่ใช่เน้นแต่ว่ากลุ่มรองก็มาได้นะถ้าเกิดว่ากรณีเลขมันดังใช่ไหม เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปถามเทวดาว่าเขาซื้อตัวไหนเยอะมากสุดนะแล้วเขาจะหลบตัวไหนนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ก็จะชัดเจนขึ้นนะครับ แต่ผมมั่นใจว่างวดนี้นะครับสมาชิกที่ช่วยค่าน้ำมันนะครับจะต้องได้3ตัวนะ3ตัว จะตรงหรือโต๊ะนี่แหละดูก่อนนะครับ แล้วก็เมื่อคืนผมนิมิตเพิ่มอีกนะครับเมื่อคืนผมนิมิตเห็นท่านพ่อนะครับ ท่านพ่อไกรสอนนะครับเลขที่ เลขที่บ้านท่านครับออกมาทุกครั้งนะ ถ้าอายุไม่ออกนะครับก็จะออกบ้านเลขที่ท่านนะครับเนี่ย เดี๋ยวจะเขียนบ้านเลขที่ให้ดูนะครับ นี่ เบอร์นะครับเบอร์ท่าน นะ นี่นะครับท่านใดดูผมร้องเพลงนะจะชัดเจนนะครับถือว่าโชคดีมากนะเผลอๆดีกว่าดู สูตรคำนวณหวยอีก นะเพราะว่าเวลาผมร้องเพลงเนี่ย มีการบอกคนแบบตรงๆนะครับ สไตล์พระ มหาโพธิสัตว์แล้วกันนะ สไตล์ผมเนี่ยนะครับ สไตล์พระอะไร ฤาษีนารัตมุนีนะครับสายผมเนี่ยนะ นี่คือเบอร์โทรนะครับ 22/7 นะครับซึ่งออกมาแล้ว2ครั้งนะครับถ้ามาครั้งนี้ก็คือ เป็นครั้งที่3แล้วก็เว้นงวดด้วยนะครับเว้นงวดนะ <laughs> แต่ว่าเบอร์โทรท่านเนี่ยเบอร์ส่วนตัวยังไม่ออกนะนี่เบอร์โทรท่านนะ เบอร์โทรประจำตัวท่านนะครับ663นะครับเบอร์โทรท่านนะ แต่เบอร์โทรท่านก็กลับหัวได้นะครับ เพราะว่าท่านชื่อไกรสอนผมน่าจะเป็น9นะครับผมเอา9กลับหัวไว้นะครับเนี่ย เข้าจากเบอร์โทรท่านนะครับก็จะมี3ชุดนี้นะครับ ท่านใดที่ฟังผมร้องเพลงก็โชคดีแหละครับเพราะว่า ผมจะไม่ค่อยกักนะ เพราะว่าคนที่เขามาฟังคนเกินบ้าร้องเพลงคนเกินบ้านะครับไม่ใช่บ้านะเกินบ้าไปอีกนะ เกินบ้าคือ มันเกินความคิดคนไปแล้วอีกแล้วอีกหลายขบเบ็ดเลยนะครับ แค่ร้องเพลงฝนยังตกเลยนะมันต้องเกินบ้าถึงจะทำได้นะครับ เกินนักวิทยาศาสตร์อีกนะครับเพราะว่ามันเกินบ้านะเกินชิดนะครับเห็นไหมครับเนี่ย ถ้าเอาตามท่านพ่อนะครับนี่ท่านก็จะมี3รหัสก็คือ 22/7 นะครับก็ท่านก็ไปหมุนเอานะครับบ้านเลขที่ท่านแล้วก็ เบอร์โทรท่านก็คือ663แล้วก็ท่านเป็น9นะเห็นท่านเป็น9นะ ในนิมิตท่านพา มุดถ้ำนะมุดถ้ำไปท่านก็ส่องแสงแล้วผมก็เห็นพระเยซูนะเหมือนกับพระสายพระเจ้าจะมาช่วยนะจะมาช่วยผมกับสมาชิกที่เขามาดูผมร้องเพลงนี่แหละนะทุกทางทุกด้านหรือเปล่านะ พระเยซู แต่งตัว ไม่เหมือนในอดีตอะผมเหมือนนิมิตท่านกางเขนแต่ท่านตัวใหญ่เป็นยักษ์เลยนะ หรือว่างานใหญ่จะเริ่มมานะครับ อันนี้ก็คือ นิมิตเมื่อคืนนี้ที่เป็นตัวเลขเลยนะ ช่วงสุดท้ายก็เดี๋ยวก็จะบอก3ตัวครบบนนะอันที่2อันที่3นะครับ อันที่3นี้มี5ตัวนะครับมี5ตัวนะท่านก็ดูจะชอบชุดไหนนะครับ อันนี้ก็จะมีนะครับ3 6 9 7 2นะครับอันนี้ก็คือกลุ่มที่3นะครับครบล่างแล้วก็ครบบน1ครบบน2ครบแต่ในท่านดูนะครับ ผมเอา ทำลูกดอกจันเอาไว้ท่านเห็นไหม ลูกดอกจันก็คือมาด้วยกันนะท่านดูนะลูกดอกจันแล้วก็ มันจะมี รูปดอกจันมาด้วยกันนะครับท่านดูคอยดูตอนออกนะตอนออกไอ้วันที่16แล้ววันที่1แล้วแล้วกันนะครับ แล้วก็จะมีวงกลมนะครับถ้าเลือกเอานะจะเอาระหว่างดอกจันนะครับกับ ที่ผมวงกลมเพราะว่า จะต้องมาครบนะครับ3ตัวเลยนะไม่ใช่2ตัวมา3เลยนะครับเนี่ยนะครับ นะ นี่นะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ผมจะถอดสูตรนี้นะครับสูตรนี้ผมจะถอดดับ10หน่วยบน ดับหน่วยล่างอะไรมีหมดนะครับอยู่นี่นะเดี๋ยวจะส่งไป หลังหวยออกนะครับมันจะเจาะกว่าเดิมนะเพราะว่าที่ต้องเจาะกว่าเดิมเพราะว่าอะไรเพราะว่าเจ้ามือเขาเริ่มจับไตได้นะครับเราต้อง <coughs> มี สิ่งที่เจ้ามือรู้ไม่เท่าทันเรานะครับถ้างั้นตัวเน้นๆผมจะยังไม่ออกแรกๆนะครับ เห็นไหมครับออกแรกๆผมออก70 97ดังเลย <laughs> ข้อมูลไปอยู่ปุ๊บออกมาปั๊บนะทีแรกผมได้0นะ ทีแรกผมได้0ผมได้0 0 3 1 0 9 0 8อะดัง นะ ดีนะว่าดีนะไม่เอาหลักหนึ่งไปด้วยนะ อ่ะคืนจันทร์แล้วกันนะครับ คืนนี้จันทร์นวลผ่อง มองแล้วคิดถึงแต่เธอ ตัวฉันยืนมองเมื่อ ถามว่าเธออยู่ที่ใด วอนสาวลมแผ่วแผ่ว ให้ช่วยพัดพาใจไป บอกกับเธอ ว่าคิดถึง รัก รักเธอหมดใจรู้หรือเปล่า อย่ามีเพียงสองเรา อยู่กับจันเหมือนเคยอยากฟังสา คนที่เธออื้นเอ่ย บอกว่ารักเหมือนเคย อยู่ในอ้อมแขน ของฉัน อ่ะแค่นี้พอที่กินสมัยก่อนผมเล่นแบบคลาสสิกนะครับมันจะ เสียงเวลาเข้าตัวแอมจะเพราะกว่านี้นะครับ เมื่อก่อนมันจะมีปรับซาวปรับอะไรด้วยนะมันก็จะเพราะขึ้นนะครับอ่ะก็ ถ้ามีคุณเสกนะครับแต่ว่านะครับจะต้องออก บ้านเลขที่คุณเสกนะครับวันนี้บ้านเลขที่คุณเสก ทุกท่านก็ไปดูนะครับบ้านที่เท่าไหร่ทับด้วยนะครับ นะ แล้วก็เพลงน้าแอดด้วยนะครับถึงจะไม่มี9นะท่านก็ไปดูบ้านเลขที่น้าแอดนะครับ บ้านเลขที่น้าแอดกับบ้านเลขที่คุณเสกนะคุณก็ไปสืบดูนะครับ นะส่วนมากเวลาผมร้องเพลงคืนจันทร์นะถ้าไม่ออก มันเกิดพศก็จะออกนี่แหละบ้านเลขที่นะครับ นะซึ่งบ้านเลขที่กับ ทั้งสองคนก็จะตรงกับเบอร์โทรศัพท์ผมเลยนะเพราะในนิมิตแม่อ่านหนังสือนะครับเป็นจดหมายโทรศัพท์ผมนะ คือเป็นซอง ของจดหมายดีแท็กอะคือแม่แต่แม่เขาอ่านเป็นจดหมายนะแต่ว่ามันเป็นบ้านเก่าท่าน้ำนะครับ หลังน่าเคยอยู่ตอนนี้นะครับถ้าเกิดว่าอีกหลังหนึ่งมันจะเป็น317ซึ่งออกไปแล้วนะครับ แต่หลังนี้ก็ออกมาแล้ว2ครั้งนะครับถ้าออกงวดนี้ก็จะเป็นงวดที่3นะครับ คือ6งวดเว้น ก็จะเป็น6งวดแล้วเว้นเลย6งวดเว้น1งวดเว้นแล้วก็ออกก็จะเป็น3ครั้งนะครับ แล้วก็เดือนสิงหาก็จะมาอีกครั้งหนึ่ง หลัก7นะผมเคยบอกแล้วว่าหลัก7จะมา เดือนนี้เดือนสุดท้ายใช่ไหมแล้วก็พอสิงหาเว้นไป1เดือน นะ แล้วก็พอสิงหาก็มาอีก <laughs> นะคือมันต้องมา6หรือ7ครั้งนะครับ7นะอันนี้คุณถามเทวดามานะครับ อ่ะเจอกันพรุ่งนี้นะครับก่อน ให้ออก1วันนะผมก็จะเอาสูตรต่างๆมาแล้วก็ส่วนท่านใดที่เป็นสมาชิกที่ช่วยค่าน้ำมันนะผมจะเจาะให้ นะให้แต่จริงผมให้ไปแล้วแหละแต่ว่าผมจะกั่นให้เน้นที่สุดนะตอนนี้เข้ามีเข้าแล้ว1ชุดนะครับ นะ ข้างล่างท่านดูนะครับตัวไหนที่ได้6แต้มนะครับที่ให้ไปได้6แต้มนะครับ ได้6แต้มแล้วก็ลองได้7แต้มนะครับนะ แล้ว7แต้มเนี่ยท่านต้องเอา 1ไว้หน่วยนะครับถ้า7แต้มเอา1ไว้หน่วยแล้วก็เอา2ไว้หลัก10นะครับเพราะว่า2กับ3มันไม่มาหน่วยนะครับท่านไอตัวที่ผมให้ไปท่านก็เอา2ไว้หลัก10ซึ่งเป็นบ้านเลขที่ท่านพ่อนั่นแหละนะครับบ้านเลขที่ท่านพ่อนะที่ผมบอกท่านไปนะครับแล้วก็ บ้านเลขที่ผมนั่นแหละแต่เป็นตัวกลับนะแต่ถ้าเป็นข้างบน2อยู่ท้ายนะครับ2อยู่ท้าย ไม่ <laughs> เหมือนกันนะเพราะว่าข้างบน2ก็มาหลัก10ยากเหมือนกันนะ แต่ทีนี้ถ้าเป็นข้างล่างนะครับ7มันก็มาหลัก10ยากนะ7มาหน่วยมากกว่านะ ซึ่ง หลัก10ข้างล่างมันได้1นะครับได้5แล้วก็ได้6นะก็คือจะมี1 5 6หลัก10แหละนะครับ1ตัวนะพวกนี้จะมาถอดสูตรนะให้ละเอียดขึ้นนะครับผ่าน3ตัวเทวดาลุ้นเงินล้านนะครับซึ่งอันนี้เป็นเหมาะคนที่ต้องการจริงๆเพราะว่าผมเพิ่งค้นพบสูตร ลงตัวแล้วก็พรุ่งนี้ก็จะมีครบบนนะครับ ครบบน3ตัวที่ผม เพิ่งจะมารวมได้ใหม่นะครับเพิ่งรวมได้ใหม่เพราะว่าช่วงนั้น ทำได้แล้วมันมีการเอาไปทำได้เยอะใช่ไหมทีนี้พอผมไปทำเสร็จทำไมทุกวันนี้ไม่มีใครทำมันก็ไม่เข้านะครับ ก็จะรู้ว่าใครเป็นเจ้าของสูตรทุกวันนี้ไม่มีใครทำเข้าเลยนะพอผมหลุดปุ๊บไม่มีใครทำออกมาแล้วครบเลยนะ ถึงว่าก็จะมี7-8ตัวซึ่ง ถ้าจะเอา8ตัวผมไม่ต้องทำหรอกนะผมว่าไปเลือกเลขดับออกดีกว่านะ พรุ่งนี้ก็จะทำสูตรครบนะบน2สูตรนะครับพรุ่งนี้จะทำให้ดูแล้วก็ ทำไมนะครับผมถึงคัดมาแล้วเหลือแค่นี้แหละ เหลือแค่นี้นะครับเหลืออยู่ในนี้ ทำไมเหลือแค่3 6 9 7 2นะ แล้วทำไม3เนี่ย ทำไม มันถึงมีไอ้กลุ่มที่เป็นดอกจันนะครับกับกลุ่มที่เป็นเครื่องวงกลมคือไอ้ตัววงกลมเนี่ยไอ้ตัววงกลมคือไม่มาหนึ่งตัวนะครับท่านก็ต้องเลือกเอานะ แล้วก็ไอ้ตัวดอกจันก็ไม่มาหนึ่งตัวเหมือนกันนะก็จะได้สองกลุ่มนะครับอันนี้คือเป็นกลุ่มที่เน้นนะครับซึ่งมีแค่5ตัวนะ ผมถอดจากดับทุกอย่างแล้วแล้วก็ทีนี้แต่ว่าผมตอนนี้ ผมเช็คดูระหว่างว่า3เนี่ย3จะมาหน่วยไหมนะครับ ถ้า3ไม่มาหน่วยนะครับถ้า3ไม่มาหน่วยเลยนะครับก็จะเหลือแค่นี้นะเนี่ย ก็จะเหลือแค่4ตัวนี้เลยนะครับเนี่ย ถ้า3ไม่มาหน่วยเหลือแค่นี้แหละนะก็คือเหลือตัววงกลมอย่างเดียวเลยนะซึ่งผมว่าไม่มีอาจารย์ไหนให้อย่างจังนี่หรอกนะเนี่ย ไอ้ข้าจะให้3ตัวเลยผมว่ามันจะติดอั้นนะครับมันก็จะขยายเยอะนะระยะยาวไปมันจะอั้นนะผมก็เลยมีลูกเล่นอยู่นะไม่ ให้เกิดการอั้นนะครับ นะคือต้องรู้เท่าทันเจ้ามือนะครับ เพราะว่าอะไรเพราะว่าแม่น้ำหนึ่งเขาก็เป็นเจ้ามือนะเขามียี่ปัวมีอะไรเยอะนะ ไม่งั้นข้อมูลของทุกเจ้าไม่ไปอยู่ที่เขาได้หรอกนะครับไม่งั้นเขาไม่สามารถเอาธูปมาจุดแล้วถูกได้แต่พอนี้วันนี้ข้อมูลมันไม่ครบนะครับ เขาก็เลยไม่ได้เลข1นะ เขาก็เลยไม่ได้เลข1เลข2นะครับมันก็เลย ก็เรียกเลข5คือเขาไม่ได้2ได้1ได้5 2 1 5ซึ่งจะเป็นตัวที่มันจะทำให้คนถูกเยอะไม่มีนะครับซึ่งไปเอาแต่เลขตายหรือว่าเลขดับนะมันทั้งนั้น ผมภาวนาเอาไว้5งวดไม่รู้จะได้หรือเปล่านะไม่รู้จะเอาไว้ได้หรือเปล่านะฝ่ายมารก็เยอะนะมาลุ้นกันว่า ถ้าแม่น้ำหนึ่งไม่เข้า5งวดเนี่ยนะครับระยะยาวของเราจะดีกว่านะสูตรเทวดาจะดีกว่าขอบคุณครับ ฟังกีตาร์แล้วก็ดูหลักปรัชญาการคิดด้วยว่าทำไมผมต้องเอาเพลงเดือนเพ็ญเพลงอัศนีมาร้องนะครับแล้วก็ต้องมีน้าแอดกับเสกด้วยนะ พอดีผมไม่มี นักร้องรุ่นใหม่เป็นรหัสนะครับผมมีแต่นักร้องรุ่นเก่าไม่มีอักษร อย่างพี่โป่งพี่ป้างนี้มันเป็นรหัสชื่อนะที่เป็นโชคลาภได้พี่ปูอย่างเงี้ยนะครับคนรุ่นใหม่มันมีแต่ชื่อฝรั่งนะมันเอามาเป็นตัวเลขไม่ได้นะ ไอ้ครั้งผมจะไปร้องเพลงใหม่ๆแล้วมันไม่มีชื่อเป็นรหัสผมก็เลยไม่เลือกมานะครับนะเป็นว่ารู้กันนะครับ เดี๋ยวผมจะไปดูแฟนขายแซนด์วิชด้วยนะครับก็จะเอากีตาร์ไปซ้อมนี่แหละนะ พรุ่งนี้ใครฝันเห็นผมนะครับใครฝันเห็นผมหรือว่าฝันเกี่ยวกับผัก นะ เกี่ยวกับผักเกี่ยวกับจักรยานนะครับหรือเพชรพลอยนะครับแจ้งมานะครับผมจะให้เน้นๆนะครับ จะเลยนะครับนะขอบคุณครับ ร่ำรวยกันครับ2 ถึง 7 แสนนะครับ2 ถึง 7นะครับ หยอกหยอกตามว่าหาเท่าไหร่2 ถึง 7 แสนนะครับขอบคุณครับ